สายมูต้องรู้ สายมูต้องมี ทุกสายยานบารมีต้องยานบารมีต้องปัง
ปัง
พบกับครูเบนถอดรหัสชีวิต รู้ไหมคะว่าอะไรอยู่ในมือของครูเบนนะคะ นี่คือเทียนเปลี่ยนชีวิต เทียนส่องทางแสงสว่าง สู่ดวงเศรษฐีรับปีใหม่ เทียนเปลี่ยนชีวิต จะมีหลากหลายสี จะมีครบทั้ง 7 วันเลยนะคะ จะมีเทียนสีเหลือง มีสีม่วง มีสีฟ้า มีสีแดง และก็มีสีชมพู มีสีส้ม และเทียนนี้ไม่ใช่เทียนธรรมดา เทียนมีขนาด 9 นิ้วนะคะ ก็จะมีรูอยู่ข้างใน เป็นเทียนมีรู ทำไมถึงต้องมีรูนะคะ เพราะว่าเรามียันนะคะ นี่เป็นยันไม่ใช่ธรรมดานะคะ เป็นยันล้านนา ยันที่ครูเบนถืออยู่คือ ยันพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะคะ แล้วก็มียันเศรษฐีเรือนคำ ยันสืบชะตา ยันพระศิวลีเดินดง ยันพระศิวลี10ทิศไหนที่อยากที่จะมาบูชาเทียนครูเบนก็จะนำชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนี่ยค่ะ เอามาเขียนใส่ในยัน จากนั้นก็จะพันๆ แล้วก็จะเอาพันกับไส้เทียนที่เป็นขี้ผึ้งนะคะ แล้วก็เอาสอดใส่รูนะคะ ในปีหน้านะคะ เป็นปี 2565 เป็นปีที่ดี เป็นปีที่มงคล จะมีเศรษฐีใจบุญเกื้อหนุนนำผู้คนต่อไป เราจะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปี แล้วก็จะมีจุดเทียน เปลี่ยนชีวิต จุดเทียนส่องทางแสงสว่างนี้นะทีที่มีการผสมผสานนะคะ
เป็นพิ
เป็นการสวดมนต์สวดของโบราณนะคะ แล้วก็จะมีการสวดมนต์ต่อคาถาอะไรต่างๆมากโดยอาจารย์ไตรสำหรับคนที่เปิดรหัสชีวิตกับครูเบน
มา
ครูเบนก็จะรู้ว่าแต่ละคนน่ะอยู่ในช่วงชีวิตตรงไหน แล้วทีนี้ตอนนี้มีหลายคนได้ติดต่อมาหาครูเบนแล้ว เพราะว่ารู้ว่าเนี่ยคือดวงกำลังจะเปิดทางแล้วเนี่ยปีหน้าเนี่ยดวงเศรษฐีชัดๆเลยครูเบนก็จะแนะนำว่าจะต้องใช้สีเทียนสีอะไรนะคะ บางคนก็จะใช้สีเทียนตามวันเดือนปีเกิด แต่บางคนก็จะใช้สีเทียนที่มันเป็นมงคลต่อตัวเองที่มันจะสืบชะตานะคะนำทางแสงสว่างนะคะ แล้วก็รับทรัพย์ก้อนโตเป็นเศรษฐีใจบุญเกื้อหนุนนำผู้คนต่อไปนะคะ ปีหน้านะคะ เป็นปีที่ดีห้ามพลาดเลยพิธีนี้เป็นพิธีสำคัญ บางคนนะคะ มันถึงเวลาปีที่ดีแล้วแต่เตรียมตัวไม่ทันนะคะ ตั้งรับไม่ทันนะคะ เรารับไม่เป็นนะคะ มันทรัพย์ที่มามันก็จะหายไปนะคะ เรามามีพิธีต่างๆ มีพิธีกรรมอะไรที่จะช่วยเสริมดวงนะคะนำทางแสงสว่างของเรานะคะ พิธีนี้เป็นพิธีสำคัญห้ามพลาดเลยนะคะ ในการบูชานะคะ บูชาอยู่ที่ 789 ซึ่งเป็นรหัสมังกรนะคะ เป็นรหัสดีนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาหาครูเบนโดยด่วนเลย เพราะว่าตอนนี้ก็จะถึงวันที่จะทำพิธีแล้วก็คือวันที่ 31 ธันวาคม